แต้มเซ็น
ที่นี่งั้นสินะ ที่ที่เจ้าณัฐพงศ์คนเก่งอยู่
อืมหรือว่านายจะเป็นนักเรียนใหม่นะ เปรี้ยวดีนี่ไม่ใส่รองเท้ามาแบบนี้เดี๋ยวก็โดนอาจารย์สมศรีตีหรอก เฮ้ยเหี้ยเลยเนี่ย ใหญ่ ใหญ่
แกรู้จักณัฐพงศ์ที่อยู่ป หกทับหนึ่งหรือเปล่า
เออแกนี่มันดื้อด้านจริงเลยนะไอเด็กติ๋มส่งตุ๊กตาหมีที่น่ารักนั้นมาให้กูซะไม่ได้นะครับผมขอละคือผมรักหมีตัวนี้มาก สงสัยพูดดีๆจะไม่รู้เรื่องแกอยากจะเจ็บตูดนักสินะ เออ ใครปาส้นตีนอะไรมาครับ
ฉันตามหาแกมาทางชีวิตของฉัน ในที่สุดก็เจอเด็กชายณัฐพงศ์อดีตครองโรงเรียนสุดเดินต่อยบัวเขียวจนอาการสาหัส เข้าไปอยู่ในถ้ำสองเดือนไม่ตายลื่นหัวทิ่มหน้าไม่แหกแต่พื้นแตกแถมมึงยังเต้นท่ามวยจีนในผับได้สาวมาด้วย
โอ้ลูกพี่เราโหดขนาดนั้นเลยเหรอมึง
บอกเลยว่ากูไม่รู้ แถมมึงยังมี ไอ้นั่นใหญ่ที่สุดในถิ่นนี้อีก แต่ตำนานไอ้นั่นใหญ่ของแกต้องหยุดอยู่แค่นี้แหละเด็กชายณัฐพงศ์ป หกทับหนึ่ง กูไม่อยากจะพูดอะไร
หมอนั่นมันพูดบ้าอะไรของมันเอาชื่อณัฐพลต่างหากไม่ใช่ณัฐพงศ์แถมอีกอย่างหนึ่งไอ้นั่นเราก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นสักหน่อยเล็กกระติดเดียวแต่ว่าเราตามน้ำไปก่อนละกันนะ แกก็รู้ประวัติฉันดียังจะมาหาเรื่องฉันอีกอยากโดนต่อยเลย
เฮ้ยลูกพี่เรายังโหดไอ้สัตว์
อืมแกเป็นใครกันวะฉันไม่ได้คุยกับแกไอ้กาก ฉันหมายถึงไอ้หมอนั่น เด็กชายณัฐพงศ์ ฉันฝึกจนไอ้นั่นใหญ่เท่าแกแล้วเตรียมรับมือให้ดีนะ
ใหญ่ หัว มัน
มาสู้กัน
หยุดนะ
ไอ้พวกนี้มันหล่นหาที่ตายเองนี่หว่า
ถึงพวกนั้นมันจะเหี้ยจะเลวส้นตีนหมาไม่แดกเด็กกระโปงเกรียนแค่ไหนแกก็ไม่สมควรไปฆ่ามัน
ถ้างั้นแกก็ขยายหัวแล้วมาสู้กันสิ
ไม่ ไม่ได้หรอกฉันสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะเลิกสู้หลังจากตอนที่ฉันได้ตุ๊กตาตัวนี้มา
อ่ะให้
ฮะ เด็กชายณัฐพงศ์ป หกทับสองเมื่อสองวันก่อน
ฉันซื้อมาให้นายน่ะณัฐพงษ์ ฉันเห็นว่าตุ๊กตามันน่าเฮี้ยดีอ่ะ ฉันก็เลยนึกถึงนายคนแรกเลย
ปวีนาปปวีนา เฮ้เธอไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะพลังของเรา ปวีนาเลยต้องมาตาย ทั้งหมดเพราะเราเอง
อะไรเอ่ยไม่ใช่เรื่องของกู เรื่องของมึงไง
มึงทำอะไรลงไป
เฮ้อนี่มันใหญ่กว่าที่เขาลือนั่นเนี่ย
กูจะทับมึงให้แบนเละเป็นขี้
หมอนี่มันใช้ได้ว่ะ เฮ้ยหนานี่
ไม่ได้ขยายไอ้นั่นมาตั้งนานปวดกระบาลเลย
พาฉันลอยมาสักไกลเลยนะณัฐพงษ์
อะไรกัน
แกกลัวว่าจะมีคนบาดเจ็บในโรงเรียนนักหรือไง เป็นการโจมตีที่ไม่ได้แย่นะ แต่มันเป็นการโจมตีที่กากสัตว์เลยว่ะ ไอ้กระจอกจอกจอก
นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย
เกียร์สาม นี่แกคิดว่าไอ้นั่นของฉันที่ใหญ่มีแค่หัวกระบาลหรือไง
นี่มึงไว้ผมทรงเดียวกับเบจิต้ายังไม่พอ นี่มึงยังก๊อปท่าของวันพีซมาอีกเลย
มาต่อยกสองได้ เฮ้อแกนี่มันทนมือทนตีนดีจริงๆเลย ณัฐพงษ์ Finger Smash
ว่านะ
เพราะอย่างนี้ไงกูถึงไม่ใส่รองเท้า แกอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงเลือกให้ไอ้นั่นใหญ่ได้เฉพาะบางส่วน เรื่องทั้งหมดมันเริ่มในตอนนั้นตอนที่เด็กแฝดคู่แรกได้เกิดขึ้นมา เด็กแฝดคู่นั้นมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันเป๊ะไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากแต่กลับมีส่วนเดียวเท่านั้นที่แตกต่าง ขนาดกระเจียวพอโตขึ้นมาความต่างของขนาดกระเจียวก็เริ่มส่งผล
สุดารัตน์เรารักเธอ ขอโทษนะเราชอบพี่ชายฝาแฝดของเธอต่างหากเราชอบคนเจียวโตน่ะ
หลังจากนั้นปัญหาเรื่องขนาดอวัยวะก็เกิดขึ้น
เฮ้ยไอ้หลนเสื้อฟ้าอ่าว่าไงไอ้น้องชายฝาแฝดเจียวเล็กเล็กพ่อ
แล้วสงครามไอ้นั่นใหญ่ครั้งแรกก็เกิดขึ้น พระเจ้าผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรู้สึกผิดพลาดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเขาเลยสร้างสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งขึ้นมา เฮ้ยน้องดูมองทางหน่อยสิวะ อยากโดนหมัดใหญ่ๆของกูต่อยเลยนั่นก็คือคนที่สามารถขยายทุกอย่างได้ตามต้องการเพื่อสั่งสอนพวกที่มีไอ้นั่นใหญ่ให้ได้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีอวกาศที่ใหญ่กว่าฟ้าอยู่มากส่วนพวกเราก็คือทายาทของคนคนนั้น แกกับฉัน เป็นพี่น้องกัน
นะ นี่มันพูดบ้าอะไรของมันน่ะ
คนที่มีไอ้นั่นใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีถึงสองคนหรอก แกช่วยตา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 ยหาไปซะเถอะ
ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเรื่องที่แกเล่ามาเลยสักกระติดหนึ่งเหตุผลที่กูอยากจะต่อยมึงมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น
หืม
คือมึงมาเหยียบน้องหมีของปวีนาต่างหากเว้ย
แกนี่มันดื้อด้านจริงๆเลย เฮีย ถ้าแกคิดว่าตัวเองเป็นฟ้าแล้วก็ขอบอกไว้เลยนะกูนี่แหละคืออวกาศ
ถ้าแกอยากเป็นอวกาศนักแล้วก็งั้นแกก็ไปอยู่ซะเลยสิ
ใหญ่ใหญ่จัง
แล้วนี่เราจะกลับโลกยังไงดีวะเนี่ย ตัวเองตัวเองนั่นมันอะไรอ่ะ
อ๋อก็โลกของคนที่มีไอ้นั่นใหญ่ที่สุดในโลกนะ
แล้วมันเป็นรอยอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้สัตว์ ใหญ่ดีนี่พ่อ